บ่มีเนื้อนะมีแต่เนื้อ
ใส่สามสิบกีบมันอยู่ไส
จั่งว่าบ่มี
คือบ่มีสามสิบกีบ เอาตอนใดตอนนี้เนาะใจไฟ
สามสิบกีบบ่มี
还有肝。诶，另外一种没有吗？那个百叶没有吗？
可以卖完了。
卖完了。สามสิบกีบเบิดแล้ว
你这冷冻要不要？
ฮะ โอ้
要吗？
什么卖？
冷冻要不要？
什么卖？
一百一个一百，
โอ้ยร้อยหนึ่งเพราะไอ้เนี่ย
老板，你这种牛肉怎么卖？
四百块一斤，两年前做的。
อ่ากันให้เอากัน
好，我要买一节。
很漂亮啊，要吗？
不要不要
很好吃啊，五十块，
买一半就好。
五十块钱不也给一
好好好好好。ห้าสิบบาท
半五十块，这个不要，这个不要，
ฮะ
要吗？
อิหยังเที่ย
บ่ตับส่ำนั้นห้าสิบบาทซั้นดอก อ้าวบ่ได้รูดซิปกระเป๋าติ เอาอยู่บ่อันนี้ เอาอยู่บ่อันนี้
โอ้เหนียวเพียมันเหนียวมันบ่แม่นอันนี้
那一斤两百五要不要？
เอา
要吗？
จั่ง
很漂亮，今天要要不要？要不要？
不要不要
เอาไปอั่นสู่กินซื่อซื่อก็พอแล้วหา
เออเท่านั้นล่ะ
หาแนวกิน
两百五。这边来一块？
我要这个一节啊。
来个来个。
这可以做什么用？
หึนมนมตอนท้อหยังขายร้อยหนึ่งพอดีสิไปเอาเนาะ <coughs> เอาใส่นี่เนื้อน่ะ
เอาข้อนี้ใส่ถุงเลย
หอยนำมันนั่น
เออของอันนี้ใส่
อือตึงๆๆๆ
เฮีย
ฮะ <coughs> กระเป๋ามันงามดีเด้อล่ะร้านนี้
哎，Hello，你的柚子好吃吗？
วันละสองร้อย
อ้วนมักอ้วนมักขายจั่งซั้นต้องใส่จั่งซี้โตแบบบักก๊อดมันงามดีเด้อล่ะอ้วนเอาบ่
เดี๋ยว ไม่ แล้วที่ยังบ่มี
กระเป๋าหนังนะ
อืม
แต่กี้หลายจั่งซั้นน่ะไปหยอด เออ นำบักกุ้งก็งาม แต่มันใบใหญ่โพดกุ้งบ่คือ
เอา ลายจั่งซี้บ่มี
包包两百，包包两百。
ข้างในคือกันบ่แม่นบ่
คือกันเบิด
ว่าแต่กระเป๋าพายเด้ข้างใน นี่แพนมานี่
เบิ่งทางพู้นน่ะ
钱管下杀两百，钱管下杀两百，不分大小种类，不分大小种类。哎，对，哎，好久久久来一次，来多两百块，多两百块。来钱管两百，钱管两百。
เออ เข้าท่าดีนะ <laughs> แหลมแหลมก็งามดีนะ
多两百块，钱管两百，钱管两百。
กระเป๋าหนังก็งามอยู่นะ
对，不分大小种类，
เออ
来加来加，哎，包包两百，包包两百。
เออ อันนี้น่ารักดี <chuckles>
整间整
กุ้งเอ้ย กุ้ง กุ้ง
两百。
<chuckles>
包包两百，包包两百，钱管下山多两百块，哦，多两百块了。中秋节的特卖会才有这么高级，中秋节的特卖会才有这么便宜，哎，多两百块。哎，多两百块而已。好，谢谢。来两百块，哦，整间整摊，那个耐用，防水，不怕下雨，哎，包包两百，包包两百，防水布的，
ฟังทางพู้นอ้วนค่อยงาม
哎，多两百块。
มันค่อยเป็นหนังค่อยกันน้ำได้
เป๋ามันใหญ่เป๋ามันใหญ่เนาะ
ฟังทางนั้น
整间整摊，整间整摊，钱管两百，钱管两百，
อือ อันนั้นมันใหญ่โพด คันบ่
优先进场，优先挑选，钱付了钱付两百块，钱付了钱付两百块，把握
คันบ่ติสีมันก็งามอยู่นี่ นั่นขี้ร้าย
เป๋าหน่อยเนาะ
机会了，中秋节的特卖会了，钱管两百，钱管两百，不分大小种类跟品牌，不分大小种类跟品牌，
โอ้ย เพชรเต็มเลย
钱管两百，钱管两百。
แล่นสามเหลี่ยมน่ะมักบ่พู้นเป็นหนังห้อยอยู่หัวเสาในในไปเบิ่ง
哎，袋鼠包一样卖两百哦，袋鼠包一样卖两百，品质保证，赶快钱管两百，钱管两百，优先进场，优先
คือกระเป๋าหนัง
ใช้โทรศัพท์บ่ฮะ
挑选，
แล้วเขาไปหาใหม่ดอก
优先进场，优先挑选，钱管两百，钱管两百，
คันใช้โทรศัพท์ก็จั่งซี้แหล้วเนี่ย
整间整摊，整间
เอ้า ยี่ห้อดีเด้อเนี่ย
กระเป๋าผู้หญิง
整摊，钱管两百，钱管两百。
ของผู้ชายนี่ล่ะ มันเป็นจั่งซี้
กระเป๋าผู้หญิงว่า
ยี่ห้อมันเป็นจั่งซี้
เออ
แบบยี่ห้อเดียวกันกับบักแอนใช้น่ะ แพงอะเดะในร้านมันน่ะ
กระเป๋าผู้หญิงว่า
一个两个又带走了，赶快了，包包两百。
ในร้านมันแพงอะเด้อ บ่ถูกถูกเด้อในร้านมันน่ะ
เอาเจ้กระเป๋าผู้หญิงกระเป๋าผู้ชายว่าหยัง
ถ้าของแท้น่ะแพงคือหยังนี่
哎，整间整摊，整间
เอาแบบนี้ก็งาม
ไปเดี๋ยวไป
整摊，钱管两百。
คือกันน่ะ สองร้อยถือว่าถูกอยู่เดะแบบนี้
เออมันถือไว้ดอก
来，优先进场，优先挑选，
แยกซื้อไว้ดอก
钱管
ปะ พู้น ไปทางพู้น
管要差两百，把握机会了，把握机会了。
แหน่ เกงสีมักกางเกงจัด สีจัดจ้านเนาะ <laughs> มักกางเกงสี
อิหยังเว้ย
<chuckles> ของผู้หญิงบ่นี่
มันน่ามีของผู้ชายขาสั้นน่ะเขาขาย
ถาดเท่าใดวะถาดละห้าสิบบ่
ยีนส์พวกนี้บ่โอ้ยกินเลย
หมอนหมอน
อิหยังสนามรบ
ผ้าห่มเย็น
อ๋อนั่นบ่
ผ้าห่มเย็น
มันคือลายของอยู่
คันอยู่บ้านน่ะพอซื้ออยู่ อยู่นี่ซื้อไปก็ไปถิ้มซื่อซื่อ
แม่นมันบ่อุ่นมันบ่อุ่นบ่อ้ายซื้อลายหลายแหน่
เอาผ้าเช็ด ฮะ เอาผ้าเช็ดตีนบ่ ก็สิเน่าอยู่หั้นล่ะเนาะ
มันก็หน้าหนาว
งามบ่ผ้า
โอ้เสื้อ
เออผ้าเย็นดีเว้ย
เสื้อ
Adidas เสื้อกล้ามบ่อ้วนคอเลิกบ่
กลางหัว
ของผู้ชายล่ะคอ
两百，找一下，两百出去。
这样也好啊，不会动啊，就不会乱七八糟。来，妈妈来，妹妹。
后面三百九，啊，这边过来都三百九。
สามร้อยเก้าสิบ
来，妹妹来，男生女生都可以带哦。男生穿到这边哦，好穿的不会烫烫。来，浅浅看都很轻松。美女来护腰裤哦，来浅浅看。
来，包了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 ，好，这个包了啊！
这边来轻松的。
来，小姐来，哎，来这边挂，意大利面十块。
ได้หยังอะได้แค่นี้บ่เรา <laughs>
那一家是。